สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกช่องทางใจจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้านทุกท่านนะจ๊ะวันนี้อัญญาก็ไปซื้อของมาแล้วพี่น้องเด้อซื้อแนวกินมื้อนี้วันศุกร์นะจ๊ะไปซื้อทุกอาทิตย์ละพี่น้อง นี่ละแนวได้มื้อนี้ก็จ่ายไปเท่าไหร่ที่รัก
190.
190อะ เกือบใช่ไหม
อืม
180กว่าเปล่า
เออ
ประมาณ180กว่ายูโรพี่น้องเด้อเกือบ190พุ่นละ ได้นกมา2แพ็คแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิขนขึ้นบ้าน ให้พี่น้องเมืองเนี่ยนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ไม่ได้จ่ายหลายเด้ปกตินี่200กว่าเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่า งวดนี้มันน่ะ งวดนี้กับข้าวเหลือหลายอยู่พี่น้องเด้อ ปกติหิวของเบาๆ อันแนวหนักๆก็ สามีก็จะเป็นคนหิวไปเด้อพี่น้อง นี่แบบแม่มันย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องเด้อ อันนี้ รถมอไซค์ลูกซื้อไว้ให้ไปโรงเรียนโรงเรียนเปิดเทอมหน้านะจ๊ะ นี่ก็มอไซค์ผัวเคียงซักผ้ากับมาไว้ทางล่างเด้อพี่น้อง น้ำก็ใส่ไว้ทางล่าง อันนี้ก็สอบทราย อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย อ๋ออยู่สั่งเครื่องมาเหรอ
ไอ้เป็นแบตเตอรี่สกูตเตอร์อะ
อ๋ออันนี้เป็น แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์คันนี้พี่น้องนะ แฟนแกสั่งมาจ้ะ มอเตอร์ไซค์ของลูกลูกซ้าย เอาทำไมมีหูฟังวางอยู่ตรงนี้อ้วน มีหูฟังวางอยู่นี่มันพอนี่อันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นโรงรถละพี่น้องเด้ออันนั้นก็แนวตั้งรถเราแล้วไปให้ล้อเสีย แนวค้ำรถเรา อันนี้เราก็ถอยมาใหม่แล้วพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าไปเปลี่ยนท่อ จากท่ออย่างของเราเด้อพี่น้องก็บ่รู้เรื่องมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องเด้อ รถใหญ่ตอนนี้ก็เอาไปจอดข้างนอกคนละพี่น้อง เราไปจอดข้างนอก ลงรถนี่มันจอดได้คันเดียววันนี้ มอเตอร์ไซค์มา2คันมันก็บ่มีหม่องวางเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครอบครัวก็ยุ่งสิละ เดี๋ยวสิขึ้นไปเลี้ยงของให้พี่น้องมึง เขาของมันแพงพี่น้อง ช่วยพ่อขนของลูกเช้า ลูกก็มาซอยขนของอันนี้ก็เป็น จักรยานแล้วพี่น้องเด้อของลูก อันของน้องจัดมินนี่เอาไปอันใส่ตู้บริจาค2คันแล้วพี่น้อง มันบ่มีเอาไปให้คนได้เนาะคนฝรั่งเขาต้องรู้จักเขานะถ้าเขาเอาไปให้เขาสิเขาสิว่าเขาดูถูกเขา อันนี้จักรยานแดงนี่ของข่อยพ่อผัวซื้อให้ข่อยพ่อผัวข่อยซื้อให้แต่ตอนข่อยมาอิตาลีที่แรกคุณพี่น้องแต่มาแต่งงานพุ่นเนาะ เอาไปขนไปลูกขนไป ขนไปซะ เอายังไปก่อนไปเฝ้าตรงนี้ก่อนเนาะไป เอาไอติมไปด้วยดิวัน
ก็มันเดินนะ
เอาไปด้วย ไปเดี๋ยวรอตรงนี้ นี่ก็รองเท้าใส่อัน นี่ก็จะเป็น พวกเครื่องมือเราที่เราต้อง เดินทางไปทำงานนะพี่น้อง กระเป๋าเครื่องมือนี่หลายหมื่นนะพี่น้องเด้อ เป็นเครื่องมือของบริษัทนะจ๊ะ ทีนี้ก็ให้ปลาแดกมาเสียงไว้รอนี่ละพี่น้องเด้อมันมืดวะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ให้ปลาแดกก็อยู่หันนะพี่น้องนั่นน่ะ สามปุกเหลืออยู่นี่สามปุก เหลือสามปุกเดี๋ยวค่อยจะเอาไปต้มอยู่พี่น้อง กระปุกปลาแดก เป็น เครื่องมือที่ต้องไปเฮ็ดงานนี่ก็เป็นของเล่นลูกแล้วพี่น้องเด้อ อันเวลาไปทะเลนะพี่น้อง อันใดมาเอาก็มาเมียนไว้นี่ นี่ก็แนว จักรยานลูก แขนไว้อันตอนจักรยานไฟเสียไปใส่คันหนึ่งนี่ หายไปคันหนึ่งนี่ ผัวข่อยมันเอาไปบริจาคผู้ใดอีก แล้วชอบเอาของไปบริจาคคน มองพูดเลยเก็บอันโซฟา ทั้งเทิงพุ่นพี่น้องต้องใส่บันไดตัวนี้แล้วปีนขึ้นไปพี่น้องเด้อ อันใดที่บ่ได้ใส่พวกกระเป๋าเดินทางยังก็ จะอยู่นี่แล้วก็โซฟาตัวที่คอยหักออกมาจากกัน ทั้งเทิงพี่น้อง เซฟ นี่แหละชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวัน ของยายอัญญานะจ๊ะ ใส่แอปก็งามดีหรอก
โอ้
อันไหนของยูอ่ะ
ไหนเลยไม่ได้ของอันนี้ของพ่อ
รองเท้า รอพ่อไปนี่
ไม่ใช่ซื้อสองอันอันนี้ไปข้างในอันนี้
อ๋อ อันนี้ไปใส่ข้างในเหรอตัว
ใช่ใส่นี่ก่อนแล้วก็เสียบตัวใหญ่
อ๋อไหนรีวิวหน่อยว่าพี่น้องว่า อันนี้รองเท้าขับรถแล้วนะพี่น้อง ต้องใส่ตัวนี้ก่อนใส่ตัวนี้แล้วก็ไปสวมแล้วก็เอาไปเสียบใส่ตัวนี้เวลาใส่เกิบอันขับรถแล้วนะพี่น้องมันแพงอยู่นี่
Tamponi bollenti.
คู่หนึ่งว่าแม่น3,000 ยูโรพุ่นหนึ่ง
Oh, aspetta, non tenuto bene.
ฮะ
คู่เท่าไหร่นี่
350
อ๋ออันนี้350แล้วคู่นั้นไปไหนแล้วล่ะ
อะไร
อีกคู่หนึ่งอ่ะ
มันเก่าแล้วอันนั่นให้ฟรีอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋ออันนั้นเก่าแล้วเหรอ
เออแล้วก็อันนี้มีชุดนั้น
คู่เก่า
ไปเร็วๆเดี๋ยวนั่นไอติมนั่นไป
ชุด ไปเร็วๆพนะโอ้ยจักรยานจอดที่นี่กันก็มันหายไปไสพี่น้อง <laughs> นึกว่าผัวจักรยานหายไปไหนจ้าจักรยานเยอะมากนะนี่ไปเอาไปทิม2 คัน 3 คันแล้วพี่น้อง ทางลงรถก็สิมืดจักหน่อย ไป ยาก็ ลงรถที่ใต้ดินนะพี่น้องอันนี้ก็เฮียนหมู่เขาอยู่ทางล่างเขาสิมีดินปลูกผักเด้อพี่น้อง ตอนแรกหมู่เขาอยู่นี่แหละหมู่เขาย้ายไปแล้วอันนี้ก็เป็นบ้านคนแขกบัดนี้ นี่ คนย้ายมาอยู่ใหม่ ขึ้นมาจากห้องใต้ดินแล้วพี่น้อง จ้ะ จะไปเรียงของอะจ้ะพี่น้อง แล้วปลูกฮอดผักปังพี่น้องนั่นนะผักปัง ปลูกบักบวบปลูก บักเขียเขีย เราอยู่ข้างบนเนี่ยบ้านพี่ยา มันก็ไม่มีดินมีแต่หน้าบ้านนะจ๊ะ หน้าบ้านก็เป็นพื้นยางอะพี่น้อง มันเอามาตั้งเฮ็ดบาร์บีคิวได้ดิ ถ้าจะทำปูนไปเลยเขาจะได้ตั้งอันนั้นอันนี้ได้ จะมีคนมาทำความสะอาด วันอังคารทุกอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ทุกอาทิตย์นะวันอังคารเขาจะมาทำความสะอาดกวาดแล้วก็ถูให้เขาพร้อม เราก็เสียค่าส่วนกลางไป รายปี สามีก็ขน ของขึ้นมา โอเค จ้าเบบี้
Ciao. Ho preso il mio ciao. Sono tagliare questi cosi.
เงินก็เก็บ6,000นะพี่น้องเนี่ย ได้มากองให้พี่น้องเมืองทนีรายชีวิตมันแพงเด้อพี่น้องเด้อ ได้หยังดอกได้พิซซ่าได้แฮมอันยาก็ได้นกมาสองตัว หางฝรั่ง โลละ7บาท90เซนต์แต่ว่าอันนี้พอโล ก็2บาท60กว่าเซนต์ก็ได้ไอติม ไอติมแม่ลูกบอกบักนัด น้ำขนมปัง แฮมแล้วก็กล้วย น้ำตาล อันโหระพาฝรั่ง ยาสระผม ว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้ซื้อหลายพี่น้อง ขายอยู่อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปร้านไทย ว่าซื้อมาหลายแล้วอาทิตย์ก่อนนะพี่น้องเอ้ย อันยาก็ยุ่งสิละ
Vedete, sono si rompe.
อยู่แบบ นี่ละเขาไปได้เฮ็ดงานคือหมู่คือพวกเขา ให้ว่าประหยัดก็ประหยัดไม่ได้ดอกพี่น้อง เออ จันเมนเอาไอติมเข้าตู้เย็นลูก มันก็ต้องกินเนาะ แดดแย้งแสงนะพี่น้อง น้ำโอ้ยมืดมันสะท้อนแสงเขาใส่แอปพร้อมแล้วพี่น้องอยากงามนะ ใส่แอปนิดนึงมันจะได้สวยนิดนึงไง นะพี่น้องนะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้าชมให้กำลังใจขวัญใจคนยากคนตลกนะจ๊ะ ก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องอยู่ไปตามภาษา อยู่ไปเรื่อยๆชีวิตอยู่ใส่ก็ได้ บ่คิดยากดอกแต่กี้คิดยากอยู่ เดี๋ยวนี้มีลูกมีหลานมาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้กลับบ้านง่ายดอกพี่น้องไม่มีเงินเด้อ ชีวิตมันแพงประหยัดก่อนงานไม่ทำเดินเล่น นางเป้าควันทางนี้เด้อทางนี้เด้อ ไปจัดของกันเด้อ ละประหยัดเอาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใส่ก็ได้ประหยัดกินประหยัดใส่นะฮะอยู่แบบพอเพียงนะจ๊ะเศรษฐกิจพอเพียงเราถึงจะรอดนะสมัยนี้นะพี่น้องนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่อัญญาด้วยจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายจ้า